สวัสดีค่ะวันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำข้าวแตนน้ำแตงโมนะคะมีวิธีการทำยังไงให้ข้าวฟูกรอบทุกชิ้นน้ำตาลโรยหน้าหวานหอมอร่อยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมของตัวข้าวแตงกันก่อนนะคะตัวแรกเลยก็คือข้าวเหนียวค่ะวันนี้แม่ซีใช้เป็นข้าวเหนียวเกี้ยวงูใหม่นะคะนําไปล้างน้ําให้สะอาดสักประมาณ2รอบค่ะจากนั้นก็แช่น้ําไว้สี่ชั่วโมงนะคะหรือใครจะใช้เป็นข้าวเหนียวเก่าก็ได้แต่ให้แช่ข้ามคืนไปเลยค่ะตาามาด้วยแตงโมค่ะเลือกหวานๆฉ่ำๆแล้วก็แกะ,มะเมล็ดออกให้หมดเลยนะคะหัวกะทิค่ะตัวนี้แม่ซีใส่เพิ่มเข้ามาเพราะว่าอยากให้มีความหอมมันเพิ่มขึ้นแต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะก็สามารถแทนที่ด้วยน้ำแตงโมได้เลยค่ะ เลือปนน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะมันจะหอมกว่าน้ำตาลทรายขาวธรรมดาค่ะสุดท้ายงาดําไม่ต้องคั่วก่อนก็ได้นะคะเพราะยังไงข้าวแตนเวลาทาเนี่ยเราจะต้องนําไปทอดอยู่แล้วค่ะเรามาเริ่มด้วยการนึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะคะวันนี้แม่สีจะนึ่งโดยการใช้รังถึงนะคะถ้าใครมีหวดก็สามารถใช้หัวดได้ค่ะ,ทะเทข้าวเหนียวที่เราแช่น้ําไว้แล้วเนี่ยนะคะใส่ลงไปค่ะปูเรียผ้าเข่าบางก่อนนะคะจากนั้นก็ทําเป็นรูๆไว้ค่ะเพื่อให้ไอ้น้ำเนี่ยสามารถดันขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็นําไปเนื่องกันเลยค่ะตอนนี้น้ําก็เดือดพลาดแล้วค่ะแม่ซีใส่ใบเตยมัดลงไปด้วยหนึ่งมัดนะคะเพื่อช่วยให้ข้าวเหนียวเนี่ยหอมมากขึ้นค่ะเราจะปิดฝานึ่งนะคะใช้เวลาทั้งหมด30นาทีค่ะระหว่างที่รอให้ข้าวเหนียวสุกนะคะเราก็จะมาทําน้ําแตงโมกันค่ะนําแตงโมหั่นชิ้นที่แกะเมล็ดออกเรียบร้อยแล้วใส่โถปั่นนะคะแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ รองด้วยผ้าขาวบางนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำไตโมที่เราคั้นได้นะคะแม่ซีจะใช้อยู่ที่200มิลลิลิตรนะคะจากนั้นใส่หัวกะทิลงไปค่ะน้ำตาลทรายไม่ฟอกสี แล้วก็เกลือป่นค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะแม่ซีใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะคนให้น้ำตาลแล้วก็เกลือละลายดีนะคะเดี๋ยวพอเรานื่งข้าวเหนียวเสร็จเนี่ยจะนำมามูนร้อนเลยค่ะเทข้าวเหนียวนึ้อร้อนๆใส่ลงไปในชามแตงโมเลยค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะพอคลุกเคล้าเข้ากันดีแบบนี้แล้วนะคะเราจะพักข้าวเหนียวไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ประมาณ15-20นาทีค่ะผ่านไป15นาทีแล้วค่ะ ดูนะคะข้าวเหนียวเราก็เซ็ตตัวดีแล้วค่ะจากนั้นนะคะให้เ,เพื่อนๆใส่งาดําค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะนำข้าวเหนียวตัวนี้นะคะไปอัดใส่พิมพ์แล้วก็ตัดแดดกันค่ะ วันนี้แม่ซีจะตากข้าวเหนียวในกระด้งนะคะกระด้งเนี่ยให้ทาด้วยน้ำมันพืชบางๆค่ะใช้แปรงจุ่มน้ำมันแล้วก็ทาบางๆให้ทั่วนะคะสำหรับการอัดข้าวเหนียวให้เป็นแผ่นกลมนะคะบางคนก็จะใช้พิมพ์วงกลมพิมพ์กดคุกกี้ค่ะแต่ถ้าใครหาไม่ได้จริงๆนะคะสามารถใช้ฝาแบบนี้ได้ตัวนี้เป็นฝากระตินะคะแม่ซีวัดแล้วเนี่ยอยู่ที่เส้นผ่าศูนย์กลางหเซนติเมตรนะคะหรือไม่ฝาขนมแบบนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะตัวนี้ก็เจดเซนนะคะ วิธีการทํานะคะช้อนจุ่มน้ํานิดนึงค่ะเพื่อป้องกันข้าวเหนียวติดนะคะตักขึ้นมาเกือบหนึ่งช้อนนะคะแล้วก็ปาดลงไปนะคะเกลียค่ะให้ทั่วนะคะแต่อย่าก,กดให้แน่นนะเพราะถ้าเกิดว่าข้าวเหนียวแน่นจนเกินไปเวลานําไปทอดเขาจะไม่ฟูค่ะแค่พอให้เกาะกันเท่านั้นนะคะ คว่ำลงไปบนกระด้งเลยนะคะกดนิดนึงค่ะตรงกลางแล้วก็เนี่ยค่ะก็จะได้แล้วหนึ่งชิ้นนะคะเดี๋ยวทําให้ดูอีกอันนะคะง่ายๆค่ะอ๋อแล้วก็ลืมบอกฝาตัวนี้นะคะไปจุ่มน้ําก่อนนะจะทําให้แกะข้าวเหนียวออกมาได้ง่ายค่ะทีนี้เดี๋ยวแม่ซีจะใช้มือนะคะล้างมือให้สะอาดนะแล้วก็จุ่มน้ําเช่นกันค่ะเนี่ยค่ะใส่เข้าไปแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นค่ะ อย่าลืมนะคะอย่าก,กดแน่นเด็ดขาดค่ะถ้าข้าวเหนียวติดก็จุ่มน้ำนะคะเท่านี้เองค่ะพอได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะนำข้าวเหนียวไปตากแดดจัดๆประมาณสองวันนะคะหรือจนกว่าข้าวเหนียวจะแห้งสนิทค่ะ อันนี้ข้าวที่เราตากไว้ก็แห้งสนิทแล้วนะคะแม่จีใช้เวลาในการตากไปทั้งหมด2วันค่ะแดดจะจัดเลยนะคะลักษณะที่ได้ก็จะแห้งแบบนี้ค่ะนี่นะคะสูตรนี้สามารถทําได้ทั้งหมด47ชิ้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะนําข้าวตัวนี้ไปทอดกันเลยค่ะตั้งกระทะใส่น้ํามันปาลสําหรับทอดนะคะเปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยค่ะเราจะวอร์มให้น้ํามันร้อนจัดก่อนนะคะพอน้ํามันร้อนก็ปรับมาเป็นไฟกลางค่ะ วิธีการเช็คว่าน้ำมันร้อนได้ที่เราหรือยังนะคะหย่อนข้าวลงไปสักเม็ดค่ะอ่ะถ้าดีดขึ้นมาแบบนี้คือใช้ได้แล้วนะคะให้เพื่อนๆปรับเป็นไฟกลางได้เลยค่ะจากนั้นก็นำข้าวลงทอดเลยเวลาทอดอย่าเพิ่งปล่อยทีเดียวนะคะคีบแบบนี้ค่ะแล้วก็ขยับให้โดนน้ำมันมันจะทำให้ข้าวฟูค่ะเนี่ยนะคะขยับขยับแล้วก็ปล่อยได้ค่ะจากนั้นก็กลับด้านนะคะ อันนี้ก็เอาขึ้นได้เลยค่ะพอดให้เหลืองกรอบนะคะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำตาลสำหรับร้านหน้าข้าวแตนนะคะส่วนผสมที่ใช้เลยตัวแรกก็คือน,น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะตามมาด้วยน้ำตาลทรายแดงหรือว่าน้ำตาลอ้อยนะคะตัวนี้จะช่วยเพิ่มสีให้สีเข้มขึ้นค่ะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าหรือว่าน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวก็ได้นะคะน้ำเปล่าแล้วก็สุดท้ายเกลือป่นค่ะใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหมอ้อได้เลยนะคะน้ำเปล่าน้ำตาลทรายแดง เกลือปน่นสำหรับอัตราส่วนแม่ซีใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะคเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะจากนั้นก็ให้เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะเคี่ยวให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีก็สามารถปิดแก๊สได้เลยค่ะไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ โอเคค่ะพอส่วนผสมเริ่มเดือดขอบหม้อแบบนี้นะคะแล้วก็ละลายเข้ากันดีแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะยกลงนะคะพอเรายกน้ำตาลลงมาจากเตานะคะจะยังหยอดไม่ได้นะเพราะว่าส,ส่วนผสมจะเหลวเกินไปค่ะนำมาคนแบบนี้นะคะให้เขาคลายร้อนนิดนึงให้อุ่นๆนะคะแล้วส,ส่วนผสมจะข้นขึ้นทำให้หยอดง่ายขึ้นค่ะโอเคค่ะตอนนี้คนได้ที่แล้วนะคะแม่สีก็ทำการหยอดเลยค่ะ เอาช้อนนะคะตักขึ้นมาค่ะแล้วก็หยอดลงไปเลยแบบน,นี้ค่ะ หลังจากได้น้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะคะตั้งไว้แป๊บเดียวน้ำตาลก็เซ็ตตัวดีแล้วค่ะแล้วก็ระหว่างที่เราทำมานะคะระหว่างที่ร่ดน้ําตาลถ้าเกิดว่าตัวน้ําตาลแข็งขึ้นมาค่ะเพื่อนๆสามารถนําไปตั้งไฟอ่อนๆได้นะคะให้ละลายขึ้นจะได้หยอดง่ายขึ้นค่ะและหลังจากที่น้ําตาลเซ็ตตัวดีแล้วเข้าแตงหายร้อนแล้วนะคะให้แพ็คใส่ถุงหรือว่าใส่กล่องอย่าให้โดนลมค่ะสามารถเก็บไว้ทานได้เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนค่ะว่าความกรอบจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะให้ดูความกรอบค่ะนี่เป็นไงคะกรอบหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะตัวข้าวนะคะไม่มีเม็ดไหนที่ด้านหรือว่าแข็งเลยนะคะส่วนความหวานขึ้นอยู่กับตอนที่เราหยอดน้ำตาลด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดหยอดหนาแบบเนี้หวานแน่นอนนะคะฉะนั้นหยอดให้เส้นบางกว่าแม่ซีค่ะรสชาติจะได้ออกมาพอดีหวานอร่อยพอดีนะคะลองไปทำกันดูนะคะรับรองว่าไม่ยากแล้วก็อร่อยแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อ,ตอไปด้วยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ